โอเค สวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วย ตอนนี้อยู่ใน Stardew Valley Part ที่ 42 ซึ่งคือหายไปนานมากก็คลิปมันอาจจะไม่นานอะแต่ว่าคือคนเล่นนี่หายไปเป็นชาติเลยกับ Stardew เนี่ย แต่ว่าก็กลับมาเล่น โอ้โห โชว์เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ก็คือกลับมาเล่นแล้วจากที่เล่น Terraria ซะยาวเลยก็ จากที่ไปดูมาก็คือองุ่นเนี่ยมันไม่ได้โตทุกวัน ไม่ได้ไปดูมาหรอก คือไปเล่นมาใน save อื่นมา จากที่ไม่ได้อัด Stardew มาเลย มัวแต่แบบเล่นแต่ Terraria ช่วงนี้ก็ มันต้องมีคนดูบ้างแหละวะ Stardew เนี่ยเรารู้สึกว่าเราควรเอานี่ไปอัปเกรดได้แล้วนะ แต่ไม่ทันละ รอ Fairy Rose โตก่อนแล้วเราค่อยเก็บ เลือกใครดีวะเนี่ย คือยังไม่ได้คิดเลย อาบิเกลก็ดีนะ ทำเป็นเล่นไป คือเรารู้สึกเหมือนเราเอาอะไรไปให้ของขวัญใช่ไหมหัวใจอาบิเกลเลยแบบว่าขึ้นไวขนาดนี้ เราไม่มีปฏิทินเหรอวะ ถามจริง จนเลยขนาดนี้วะเนี่ย องุ่น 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 ขายซะหน่อย เฮ้ย ข้าวโพดโตเหรอ ข้าวโพดโตก็เก็บสิครับ รออะไร ข้าวโพดโตก็เก็บ ไม่มีอะไรให้รดน้ำใช่ไหม เริ่มจะเบื่อการรดน้ำแล้ว กลับมานี่โคตรจะเบื่อการรดน้ำ ไม่ได้เล่นซะนานเลย ทำไมมันต้องรดน้ำด้วยวะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน แบบน่าจะมีแบบ item แบบสั่งฝนตกอะไรเงี้ย พิมพ์ command ทับทับ set rainy นั่นมันไมครับหรือเปล่าไม่รู้ จำ command กูก็จำไม่ได้ อุ๊ย อุ๊ย โตมันโต อันนี้ก็โต อันนี้ก็โต แล้วเมล็ดล่ะ ปกติเก็บมันต้องมีเมล็ดไม่ใช่เหรอ ทำไมนี้ไม่มีเมล็ดล่ะ ใจร้ายไปเปล่า นี่ไม่ เราไม่ต้องมาคอยรดน้ำเองนี่ ไอ้พวกนี้ด้วยเกฟเนี่ย คือเราทุบทิ้งไปหลายอันมากเลยอะ เพราะมันไม่ work ไง อันนี้ก็ได้เรื่องอยู่ ของเต็มมาแล้วเนี่ย ทำไมชีวิตมันวุ่นวายขนาดนี้วะเนี่ย อยากจะโละ farm ทิ้งเหลือเกิน ไม่เป็นไร ทนทนไป อีกแค่ไม่กี่วัน คือ farm เนี่ยเสียเวลาทำมาตั้งหลายวันจนแบบลืมให้ของเพนนีคิดดูแล้วกัน ต้องเป็นคนยังไงวะเนี่ย อะไรใส่ได้กูใส่ให้หมดเลย ลืมไปหมดแล้ว ไม่ได้เล่นนานมาก ไม่ได้เล่น save นี้ใช้คำนี้ดีกว่า เราใส่อะไรไปใน community center บ้างแล้ว แทบจะไม่มีอะไรให้ใส่ คอช กรโรชีส honey ต้องรอ honey รอ honey เราได้ honey เราก็ใส่ อันนี้เรือนกระจกเหรอ อยากได้ pumpkin เดือนนี้ต้องรอ pumpkin เราได้ปลูก pumpkin มาปลูกเต็มเลยยังไงแม่งก็ได้อยู่แล้วล่ะ pumpkin เนี่ย แล้วก็ของฤดูนี้ข้าวโพด ข้าวโพด แต่พวกนี้ยังไม่โตเลย ต้องรอมันโตก่อน นี่เพิ่งจะวันที่ 11 เอ้ยมันก็ควรจะโตได้แล้วนะ มันหลายวันแล้วนะ ทำไมยังไม่มีอะไรโตเลย แยม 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 ได้ซื้อมาปลูกหรือเปล่าแยมเนี่ย บอฮู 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 ไม่รู้จำไม่ได้ ที่รู้คือที่แน่ๆตอนเนี้ย ยังทำ farm สัตว์ไม่ได้ แต่จริงๆมันก็ควรทำเลยแหละ เพราะว่ามันดีต่อสุขภาพ ไม่ดีต่อสุขภาพหรอก มันจะได้เสร็จ quest สักที ส่งผักขมให้มานี เอามาแนนเราเปิด ปลูกไปแล้วนี่ เป็นว่าช่างมัน อะไรก็ตามในเกมนี้ มันยังมีโอกาสแก้ตัว เพราะว่าปีหน้าในเกมนี้แม่งมี เอ้ย อะไรวะ มันลงน้ำได้ด้วยเหรอ เสียงกูดังไปเมื่อกี้ เอ้ย ดังไปปะเนี่ย งงเลยแม่งลงน้ำเฉยเลยเมื่อกี้อึบอึบ เอ็งไม่คิดจะแบบว่ากด pause ไปตอนที่เอ็งเก็บเลยเหรอเอ็งมาเก็บอย่างนี้ไม่คิดว่าชาวบ้านเขาจะรำคาญเหรอไม่เป็นไรไม่มีใครรำคาญกูหรอกหรอ เมื่อกี้มันลงน้ำอีกอันหนึ่งอะโคตรน่าเศร้าเราต้องเก็บของมีดาวเพราะว่า Stardew Valley Fair น่าจะใกล้มาถึงแล้ววันนั้นจะเป็นเราที่เอ้ยเป็นไม่ใช่เป็นเราที่เป็นวันที่เราได้ Star Drop ครบถ้วนกระบวนความเราได้เก็บของมีดาวไว้ไหมมีกี่อันเนี่ย tomato อันนึงอันนี้อันนึงอันนู้นอันนี้อันนั้นอันนี้ ไม่รู้ว่ะเอาแร่ใส่เข้าไปด้วยก็ดีมี diamond กับ amethyst อะไรพวกนี้น่าจะได้ น่าจะขายของเลยดีไหมเนี่ยข้าวโพดเดี๋ยวมันก็โตอีกขายไปเลยอะไรที่มันโตแบบโตซ้ำโตซากอะขายไปรัวๆไปเลย item warp ไปชายหาดกูมาจากไหนวะเนี่ย ฮัลโหล ชึบชึบชึบองุ่นควรจะเก็บไว้นะแต่ว่ากูขายดีกว่าข้าวโพดเหรอข้าวโพดข้าวโพดเหรอข้าวโพดข้าวโพด ของคุณภาพอยู่ไหนวะ ใช่ของคุณภาพใส่ไปแล้วข้าวโพด อันนี้เก็บไปอันนึงแล้วกันเผื่อใส่แบบใส่โชว์ในงาน Stardew Valley Fair ชึบดอกไม้ขายซะเลยไม่มีประโยชน์ถึงจะให้เฮดี้ได้ก็เถอะ ให้ดีกว่าให้หรือไม่ให้ไม่ให้งกงกอันนี้ขายทิ้งไปเกะกะ ทำอะไรดีวะเนี่ยตอนเนี้ยคิดไม่ออกคิดไม่รู้เรื่องเลย งงกับชีวิตมาก Stardew Valley เกมนี้ถูกออกแบบมาเพื่ออะไรแล้วกูเล่นทำไมตอนนี้กูพูดเจอกับใคร แปลกคน เอาเป็นว่าเราช่างเรื่องฟาร์มเถอะเกมนี้มันยังมีอะไรที่น่าสนุกกว่านี้มันจะไม่มีได้เลยมันจะไม่มีเลยหรือไงวะลงไปนี่ดีกว่าเอ้ยอะไรวะเนี่ยหลุดเกมเฉยไปเก็บของที่ชายหาดดีกว่า ใช้นั่นแน่ธรรมดาที่ไหนมีการลงไปข้างล่างแบบรวดเร็วทันใจวัยรุ่นโหมางี้เลยเหรอ เรียบร้อยได้ดิน เป็นของที่แบบว่าโคตรแร แรที่สุดในโลกตั้งแต่เกิดมาเจอ เฮ้ยตกจะให้กูตกปลาอีกแล้วเหรอ อะไรเพิ่งต้นวันอย่ารีบนะอย่ารีบนะอย่ารีบนะรายได้หลักนี่มาจากไอ้นี่เลยปะเนี่ยของกูเนี่ย ของเต็มเลยรู้สึกว่าเราควรจะไปเหมืองได้แล้วนะ อยากจะไปเหมืองมากตอนนี้รู้สึกว่ารถบัสซ่อมเสร็จยังอยากได้ซ่อมรถบัสละ ตู้นิรภัยโอ๊ยน่าไปหยอดเงินเหลือเกินน่าจะได้อะไรดีๆบ้างแหละ quest ปลาเราก็ทำค่อนข้างเยอะนะเหลืออะไรวะเนี่ยเหลือของสโน โกดัง ดูในตัวสิกุญแจหัวกะโหลกได้มาแล้วตอนนี้ก็คือแบบว่าเหมือนแทบไม่มีอะไรทำอ่ะโคตรจะน่าเบื่อเลยชีวิต ทำไมชีวิตเป็นอย่างนี้อุ๊ย เอ็งจะลืมได้ยังไงว่าลืมเดินมาตรงนี้แล้วก็ลืม ฮัลโหลสวัสดีไม่มีอะไรเลยเหรอ กูเริ่มรู้สึกว่า Stardew Valley นี่มัน เริ่มจำเจแล้วนะ พอทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผนเดี๋ยวกูจะโละฟาร์มกูทิ้งให้หมดเลย หมั่นไส้ ไม่ได้เล่นสนาน ฮัลโหล กูไม่คุยกับใครเลยได้ไหม โฮโร่โฮโร่ คุยขยะเล่นวันๆไม่ทำอะไรที่เป็นประโยชน์หรอก รู้สึกว่าเราควรจะทำอะไรที่แบบ เน้นของแปรรูปไว้เยอะๆวันนี้วันเกิดใครหรือเปล่า เฮ้ยยังไม่ถึงวันเกิดอบิเกลเลยเหรอทำไมเราทำให้ไอ้นี่ขึ้นเยอะจัง หัวใจอบิเกลเนี่ย ขอดูนี่ซะหน่อย เราต้องทำอะไรกูวะ ทำ ยังไม่ 11 โมงไปดูบ้านโรบินเผื่อเราสร้างอะไรได้ต้องการสร้างอะไรสักอย่างมากโคตรจะเบื่อชีวิต ทำไมเป็นอย่างนี้ไปได้ ทำไม เข้านี้แล้วกันไหนๆตังก็ไม่ได้ใช้เอ้ยเบอร์รี่ไว้ก่อนนะ มีตั้ง 25,000 กูยัดแม่งเข้าไปเลยเนี่ย ยัดแม่งเข้าไปเลย ก็ดานขับไม่ใช่อันนี้สิห้องตู้เซฟนี่เราต้องยัดเงินเข้าไปคืออยากจะไปผจญภัยทะเลทรายละได้โอ้โห 25,000 เอานี้เลยไหมล่ะอันนี้เลยไหมล่ะเอายิบยิบย่อยๆดีกว่าอย่าเพิ่งห้าวอย่าเพิ่งห้าวอุ้ยได้อะไรเนี่ยขนมเค้ก3ชั้น 10,000 เหรออัน 5,000 อยู่ไหน 5,000 เอามา 5,000 เนี่ยอุ้ยโอ้โหปุ๋ยโคตรดี 10,000 เอามาเลย 10,000 โอเคเหลืออีกอันเดียวเท่านั้นนี่ 25,000 ถ้าได้เมื่อไหร่ค่อยมากดคืออยากจะไปแล้วทะเลทรายเนี่ยไม่มีอะไรทำแล้วเนี่ย ทำไมนี้มันเสร็จไปเยอะจังวะไม่เข้าใจ I don't understand เดี๋ยวไปบ้านอบิเกลหน่อยไปแบบว่าไปดู PL ว่ามันขายอะไรมั่ง ต้องการของมาใส่ quest ให้ครบ ผลิตภัณฑ์ ไปบ้านโรบินดีกว่า ไปดูจะไปเช็คด้วยว่าเผื่อเราทำฟาร์มไปได้ของเราก็ออกมาค่อนข้างเยอะอยู่นะแต่ไม่มีไซโลเองจะเอาอะไรไปทำฟาร์มไม้ก็ยังไม่พอมีภารกิจแล้วตัดไม้นี่ไงถ้ามันขึ้นเดือนหน้านะกูจะรู้สึกดีมากเลยคือแบบจะได้ไม่ต้องทนเบื่ออยู่กับฤดูนี้ ไม่คือมันเริ่มต้นแบบคือเราไปเล่นแบบดีๆมาแล้วอยู่ดีๆมาเล่นอย่างนี้มันเลยแบบพางงอะอบิเกลโอเคเจอพอดีเลยวันนี้ให้เลยดีวะให้ขยะแล้วกันตลกแล้ว คือฉันฝันว่าฉันขาย บิสกิต เป็นลางบอกเหตุอะไรวะบิสกิตอยู่ดีๆก็พูดถึงบิสกิตหิวเหรอ pumpkin seed มีแล้วของที่เราต้องใช้มีแยม pumpkin eggplant corn ถึงจะซื้อไปแล้วก็เถอะขอซื้อซ้ำนะ ไม่รู้จะทำไงดี เพนหนียังไม่ได้ให้ดอกไม้ คือยังไม่รู้เลยจะแต่งกับใคร ไม่รู้ไม่สนไม่แคร์กูเบื่อ เราเตรียมสร้างที่เล้าสัตว์ดีกว่ากูไม่รอละ กูไม่รอแล้ว กูจะไม่รออะไรทั้งนั้นตอนนี้ต้องการที่สร้างไม่ใช่ที่สร้างสัตว์ โธ่ ถามว่าเงียบทำไมเงียบให้คนรำคาญเล่น สนุกไหมล่ะมึง สนุกไหมล่ะมึง เหลืออีก 25,000 ถ้าเรามีเงินอีก 25,000 นะจะได้ไปทะเลทรายได้ประจนภัยครั้งใหม่กูจะได้ไม่เบื่อโอ้ยแยมโตแล้วเว้ย มันก็สวยนะทำเป็นเล่นไปแหมต้องมองโลกในแง่ดีซะหน่อย เอานี่มาสิใส่เข้าไปยัดลงมาเลย งำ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  ขออันนี้หน่อยดิอยากได้อันเนี้ย oak resin เหรอนี่ต้นโอ๊กใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะต้องการมากๆ I want แบบโคตร want รู้แหละกูมีปัญหาอะไรกูจัดของมั่วขอตัวจัดของดีกว่า คือแบบจะจัดแบบให้รู้เรื่องเลย โอเคก็คือยังมึนอยู่กับการจัดของมาเลยก็จัดไปน้อยนึงแล้วก็คือตอนนี้ Stardew Valley นี่มันเป็นเกมที่พากูงงสุดๆไปเลย คือมันแบบเหมือนทุกอย่างมันผิดแผนอะตั้งแต่กลับมาน่ะ part นี้อาจจะเป็น part ที่น่าเบื่อก็เป็นได้ไม่ทันแล้วน่าเบื่อแล้วบักหำ ตอนนี้ต้องการอะไรเพิ่มอะไม่ต้องการอะไรเพิ่มทั้งนั้นก็คือของที่ปลูกไปมันก็เต็มแล้วตอนนี้ไม่มีอะไรนอกจากหาเงินเพิ่มชีวิตวันหนึ่งมันจำเจน่าเบื่อซ้ำซากเอ้ย งุดหงิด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  รู้แล้วถ้ามันมีจะทำอะไรให้มันเป็นประโยชน์สักอย่างหนึ่งนะเราควรไปนี่เว้ยอะไรวะ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าตกปลาแล้วก็ทำ quest ให้เสร็จเพราะว่า quest ปลานี่ก็เป็นอะไรที่ทำค่อนข้างยากนะเพราะปลาบางตัวตกได้ในฤดูนี้เท่านั้นด้วยเฮ้ยมีอยู่นะทำเป็นเล่นไปนะทำเป็นเล่นไปวันนี้มีอะไรทำแล้ววะ เออนั่นแหละลบทับต้นพืชแล้วให้แมงพังให้หมดเลยได้ไม่ต้องทำอะไรกิน เดี๋ยวตรงนี้ถ้าว่างๆนะเดือนหน้าขุดทิ้งซะเลยเลี้ยงไก่อย่างเดียว เองจะเงียบทำไม ไม่เข้าใจเหมือนกัน ของที่เราต้องการตอนนี้อยากจะได้แบบ oak resin มาเยอะๆคืออยากทำอันเนี้ยใช้ copper กับ iron เหรอ copper iron อุ๊ยเยอะนะเนี่ยทำเป็นเหมือนมันทำเหมือนว่ามันน้อยทั้งที่มันเยอะ copper กับ iron เอา copper ไปเยอะๆเลย copper ใส่เข้าไปโป่ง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  ใช้ copper กับ iron เอ้ย ทำเป็นเล่นมีเยอะนะมีเยอะนะแต่ไว้ก่อนไว้ก่อนมีของอย่างหนึ่งที่เราควรจะทำอันนี้ copper 2อันโอ้โหใช้ไม้ค่อนข้างเยอะแต่ก็อยากได้อยู่นะอยากได้อยู่นะ อันนี้แหละให้มันโตเว้นระยะกันเนี่ยอันนี้มัน สองต้นมันโตติดกันได้ด้วยเหรอวะ แสดงว่าตรงนี้ไม่น่าได้แล้วทุบตรงนี้ทิ้งก่อน เฮ้ยวันลืมให้น้ำหมาเลย ลืมได้ไงวะเนี่ยทั้งวันไม่ได้ให้น้ำหมามูมูอยู่นิ่ง Stardew Valley ฮัลโหลทำอะไรได้อีกตอนเนี้ยทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากยืนยิ้ม oak resin เอานี่มาแล้วกัน3อันแล้วก็ไปใส่ต้นโอ๊กนี่มันคือต้นอะไรใช้ต้นโอ๊กหรือต้นเมเปิลวะเนี่ย คือกูไม่รู้ว่าต้นไหนมันต้นโอ๊กต้นไหนต้นเมเปิลเอานี่มาก่อนสิ ที่แน่ๆคือ ต้นเนี้ย ไม่รู้ว่าต้นโอ๊กหรือเมเปิลเราต้องลองทุบดูสักต้นจะได้รู้ สองอันนี้นะสีแค่สีข้างบนมันก็ไม่เหมือนกันแล้วอะ ลองเขย่าดูดิเผื่อมีอะไรตกลงมา ใส่นี่ไปแล้วกันเสียดาย ที่แน่ๆคือไอ้พวกนี้ ไม่รู้ไงประเด็นคือกูไม่รู้ไง ต้องลองทุบขอทุบอันนี้นะเผื่อจะรู้เรื่อง ไม่รู้อะไรเลยไม่รู้อะไรเลยไม่รู้อะไรกับเขาเลย เฮ้ย drop seed เถอะนะไม่ drop เครียดจริง คือต้องเช็คเดี๋ยวไปเช็คกับต้นข้างล่างก็ได้ว่าไหนต้นโอ๊กไหนต้นเมเปิล ยังไม่ได้รดน้ำเลยวันนี้ทำไมวันนี้มันช่างน่าเบื่อจริงๆ แต่แบบกูนอนข้ามวันไปเลยรู้สึกไม่มีอะไรทำแบบนอนข้ามวันรอพืชโตแล้วก็นอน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 เป็นอะไรที่ความคิดที่ดีเหมือนกันนะถ้าแบบขี้เกียจขี้เกียจอะไรขนาดนั้นแล้วก็ ที่ขุดนี่ก็ดีแล้วนี่หว่านึกว่าที่ขุดโอ้ยโอ้โห frozen geode นี่มันไม่ใช่หน้าหนาวนะแต่ frozen geode drop เนี่ยนะคืออะไรวะ โอ้ยโอ้ยเก็บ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 มีรายได้แล้วกูมีรายได้ละเริ่มมีความหวัง ชีวิตนี่คืออยู่การเก็บของป่าขาย เก็บมาเก็บมาเก็บมามีประโยชน์มีประโยชน์ ต้นไม้อยู่ไหนหมดวะตรงนี้มีแต่ต้นพายกูไม่ต้องการต้นพาย อุ้ยมันโตเยอะขนาดนี้ก็แจ่มดีนะที่เดินลงมาข้างล่างจะได้เบอร์รี่เยอะๆรู้แล้ววันนี้ทำอะไรดีเดินเก็บเบอร์รี่ไอ้หนุ่มเก็บเบอร์รี่ ให้มันได้ไงสิวะ เอ้ยมันเดินเยอะอย่างนี้ดิ ขายให้หมดเลยดีไหมหรือว่าจะไปใส่กล่องดี ไม่ใช่เอาไปหมักอะหมักน่าจะได้เงินเยอะกว่านะแต่ว่าไอ้แบบนี้มันน่าขายอะคิดดูนะ น่าขายมาก อือ อุ้ยเยอะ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  เดินเก็บแม่งให้ทั่วนี่แหละ เก็บไว้กินดีกว่านะเฮ้ยไม่ไม่ไม่มันไม่คุ้มไม่คุ้มเอาไว้ทำแบบพวกไวน์เอาไว้ขายตอนหน้าหนาว แบบผลผลิตชั้นดีอะไรเงี้ย เกลียดแล้วนะ ทุบไปด้วยน่าจะมีประโยชน์ในภายภาคหน้าตอนนี้ไม่น่าจะมีเล่ามาทำไมตอนนี้เนี่ย ใช่ไหมล่ะ เฮ้ยต้นอะไรต้นอะไรนี่ต้นอะไรต้นอะไร ดูสิดูสิดูสิใครทักอะไรกูมาช่างมันแล้วกัน ลงไปเถอะไม่สนใจหรอกเฮ้ยนี่ต้นเมเปิลเมื่อกี้สีอะไรวะน่ะไม่รู้ ไม่รู้เลย ไม่รู้ว่าไม่รู้ โอ้ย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  นี่คือต้น ไม่ให้ มันไม่ให้ seed อะแล้วกูจะรู้มั้ยเนี่ย ไม่มีความบอกเลยทั้งนั้น ฮัลโหล อันนี้ต้นเมเปิล คือกูแยกไม่ออกแล้วไหนต้นเมเปิลไหนต้นอะไรไหนๆก็มาละเฮ้ยต้นเหลืองๆนี่ต้นโอ๊กแน่กูเชื่อว่าต้นโอ๊กไอ้ต้นชมพูนี่ต้นเมเปิลเนี่ยลองตีให้ตายดูดิ ตีให้ตกไม่ใช่ตีให้ตายอะไรของกูวะ ใช่ต้นชมพูในเมเปิลไอ้เหลืองๆนี่น่าจะโอ๊กนะ ลองดูสิมันใช่โอ๊กหรือเปล่า ฮัลโหล ใช่หรือเปล่าไม่ drop อะไรเลยทำไมใจร้ายขนาดนี้วะต้นเหลืองๆต้นเหลืองๆหุ้ยเห็ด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 วันนี้ไม่ทำอะไรแล้วเนี่ย ไม่วันนี้มันรู้สึกแบบ มันว่างอะ Stardew Valley มันจะอะไรขนาดนี้มันเคยเป็นเกมโปรดกูทำไมตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วเวลาเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยน เอ๊ะ อะไรวะ มันจะไม่ drop seed ได้ยังไง เฮ้ยไม่ใช่ต้นอ่อนอะแบบเอาไว้ปลูกอะ drop เถอะนะ มันไม่มีเลยเหรอถามจริง ต้นโอ๊กน่าจะไม่เอ้ยลูกโอ๊กอาจจะไม่ drop ฤดูนี้ก็เป็นได้เอาเป็นว่ารอดูจากไอ้พวกเรซินนั่นแล้วกันถ้ามันไม่ได้ก็ทำอย่างอื่นขายนอกจากไวน์ไปก่อนอยากทำเครื่องหมักไวน์ ได้ไหมเท่าไหร่อะเท่านั้นอะกูไม่รู้ละ ไม่มีอีกแล้วเหรอ เกมนี้มันต้องการอะไรจากกู ไม่มึงอะต้องการอะไรจากเกมนี้ บ่นอยู่นั่นแหละ เฮ้ยอย่าลงข้างล่างนะกูสายอยากได้ เงียบทำไม เฮ้ยนั่นแหละเมื่อกี้ต้นสีอะไรวะไม่รู้ไม่ได้ดูแต่ได้อย่างน้อยก็ได้มาแล้วอย่างน้อยก็ได้เมล็ดมาแล้วก็ดีจะได้เอาไปปลูก หวังว่า3วันมันจะโตนะต้นไม้บ้านโตนะ3วันเหรอนี่เมื่อกี้ต้นเมเปิลอันนี้ต้นอะไรไม่รู้ต้นเหลืองนะนี่ต้นเหลืองจำไว้ต้นเหลือง จะเที่ยงคืนแล้ว นี่ ต้นเหลืองไม่ซึ่งไม่ดับเลย นี่น่าจะต้นชมพูต้นชมพูนี่กูชัดเจนว่าน่าจะต้นเมเปิลไหนๆก็มาถึงแล้วก็ขุดไม้แม่งไปเยอะๆนั่นแหละ ชัดเจนต้นชมพูนี่คือเมเปิลไอ้ต้นเหลืองๆนี่กูไม่รู้เหมือนกันตอนนี้กลับไปนอนเถอะ ชีวิตเริ่มจะซบเซาเน่าเน่าเหลือเกิน ถึงเวลานอนแล้ว กลับไปนอนบ้านเที่ยงคืนแล้ว แล้วคือหาวจริงด้วยนะโคตรจะเข้ากับสถานการณ์ เอ้ยไม่ได้ยังนอนไม่ได้เจอของเยอะขนาดนี้มันจะนอนได้ยังไง เกียร์เนี่ย66อันรวยรวยรวยยังไงก็รวยบอกให้ เฮ็ดอีกโอ้โห อะไรมันจะดีขนาดนี้วะ วิ่งไปบ้านโรบินตอนนี้ดีไหมเผื่อเจออะไรอีกจะได้ไปเก็บมาอีกเองนี่แม่งโจรป่าจริง ดูสิกูลองไม่พูดสิมันใครจะดูกู มึงไม่พูดแล้วใครจะดูมึงแค่นี้มันก็ยังรู้สึกว่ามันซบเซาบรรยากาศมันซบเซาอะใช่ไหมล่ะ แบบฟาร์มมันสวยนะ ใช่ไหมเข้าข้างตัวเองอยู่เหรอ เอาอะไรขายดีวะฮัลโหล ฮัลโหล ปั้งปั้งใส่เข้าไปเลยแล้วก็นี้มีประโยชน์หน่อยสิ รบกวนช่วยมีประโยชน์หน่อย ต้องการอะไรอีกวะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้เนี่ยใส่เข้าไปปึ๊บปึ๊บ อะไรขายได้กูขายให้หมดแล้วเข้าไปนอน จบ หมดวันที่น่าเบื่อสักทีพรุ่งนี้ต้องเป็นวันที่ดี กูเชื่ออย่างนั้นมูมูมึงขวางกูอะ มูมูมึงขวางกูนอนเออไม่ขวางนี่หว่าบ่นไปเรื่อยกูอะ เฮ้ยรวยนะเอาอะไรไปขายเนี่ยทำไมรวยจัง โอ้เยอะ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  รวยนะทำเป็นเล่นไป